家啊。哎，这是谁呢？开哈，โทรหาใครคะ
โหยไม่เอาอะเขาไม่สวย
<laughs> 我们的安妈出来了，
นี่เลยบอกให้
สวยสวย
โชว์ให้กล้องดูหน่อยได้ไหมคะ
สวยพร้อมยังคะ
好，
พร้อมยังคะ
啊，准备好了吗？准备好了吗？给大家看一下。
แต่เชียร์มีสีปากอะ
อ้าว แม่แม่ใช้สติกเกอร์สิใช้สติกเกอร์ ใช้สติกเกอร์แล้วเอฟเฟกต์อะ
ใช้ยังไงอะ
นี่ไงกดเอฟเฟกต์ข้างล่างอะแม่
安妈说我我脸脸都是素颜，
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเขา
ไหนอะ
呃，
เดี๋ยวให้ใส่สติกเกอร์ก่อน
哦，好好，让我们的安妈，
ที่ไม่เขียนเอฟเฟกต์อะแม่
อ๋อโอเค
哎，安妈做
เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์
โอเคโอเคสติกเกอร์อันไหนอะ
一点那个特效啊。
อันไหนก็ได้ อันที่แบบว่าเป็นหูกระต่ายอะไรอย่างงี้ก็ได้แม่อ่ะอ่ะ
<laughs>
อุ้ยไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้
搞点特效啊！
อ่ะ อันนี้ อันนี้
<laughs>
ไม่เอาทุเรศ
โอ้โหอันนี้ไม่ได้เลยแม่
他们
อ่ะอันนี้อ่ะดู
大家看一下，看一下啊， <laughs> 看一下我们安妈，哎，
เฮ้ย
น่ารัก啊！
อันไหนอะ
เอาแม่ลองเลือกดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใส่มงกุฎละเอาโอ้โหอันนี้ไม่ได้เลยแม่
<laughs> 正正在尝试各种特效。
เอาใส่หน้ากากอีก
<laughs>
ไม่ใส่หน้ากากสิ อันนี้ ไหม
Which one อ่ะอันไหน
อันนี้ก็น่ารักนะ
อันนี้
ไม่เคย
โอ้โห
เออ <laughs> 这些特效太死亡了。
ไม่
เซอร์ไพรส์กว่าคือ
ไม่ใส่ได้ไหมอันนี้แล้วกันอ่ะ
เซอร์ไพรส์กว่าคือเลือกสติกเกอร์ไม่ได้อะค่ะ
啊，就是更加惊喜的是
เซอร์ไพรส์กว่าคือเลือกสติกเกอร์
อา
找不到
ไม่ได้
ยินดี
特效。
ใช่ไม่เคยใส่สติกเกอร์เลย
ต้อนรับแม่แอนค่ะ
啊，欢迎我们的安，<laughs> สวัสดีค่ะ 你好，你好。
สวัสดีค่ะ
你好你好
<laughs>
你好ค่ะ
啊
你好ค่ะ
Hi everyone
ขอขอถามหน่อยนะคะคุณแอนคิดถึงคุณเชียร์ไหมคะ
ค่ะ คุณแอนคิดถึงคุณเชียร์ไหมคะอันนี้เป็นคำถามจากทางบ้านค่ะ
อ่า ค่ะ
คิดถึงไหมคะ
ไม่เอา
我问一下安想念เชียร์ไหม
ไม่ตอบได้ไหมอะเขินอะ
他说不好意思回答，
ไม่ได้ค่ะต้องตอบค่ะเพราะว่าคุณเชียร์ก็อยากรู้ค่ะ
必须要回答。
ก็คิดถึงเชียร์แต่เชียร์เขาไม่คิดถึงแอนนะคะ
他他呃
คิดถึงสิ
想念เชียร์เชียร์ 不想念安。
ไหนแม่แม่เล็บสีอะไรคะวันนี้เล็บสีอะไร
今天是什么口什么口红？
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมสีสีเดียวกันไหมสีเดียวกัน
嗯，他说我们是一样的口红
สีเดียวกัน
สีแดงค่ะ
颜色。
สีแดงแม่ทำอะไรอยู่คะ
呃，在干什么呢？
ซ้อมเทนนิสอยู่ค่ะ
อ๋อจะไปจะไปแข่งหรือออกกำลังกายคะ
哦，啊，
ก็ออกกำลังกายค่ะ
正在
อ๋อ
运动啊，打打球。
ถ้าไปไปแข่งอย่าลืมบอกนะคะ
จะไปเชียร์เหรอคะ
แน่นอนชื่อเชียร์ก็ต้องไปเชียร์ให้ถึงที่ค่ะ
<laughs> 他说如果你要去比赛的话，一定要叫上我。
มีที่คำพรอยู่ในใจอยู่แล้วคือเหมือนมีแบบได้รับการเชียร์อยู่ตลอดเวลา
他说我知道的，我知道你一直在心里面鼓励我。
พูดเองก็พูดเองก็เขินเองอะ
แล้ว
说了好害羞啊。
แล้วแล้วที่มีที่คำพองอยู่ในใจก็คือแข่งแพ้นะ
<laughs> 他说我我觉得你会输。
ไม่ได้ดิต้องแข่งชนะดิ
ต้องชนะนะ
他哎说不行，我一定要赢。
ชนะใจเขาแล้วก็ต้องชนะเทนนิสด้วยนะโอเคไหม
哦，他说要赢得我的心哦。
แน่นอนที่สุดเพราะว่าเพราะว่าดื่ม Chame Krystal Collagen ร่างกายแข็งแรงออก
โอ
哦，
กำลังกายได้ทุกวันเห็นปะ
้
他说喝了叉妹，他一定能打赢。
เก่งมากค่ะเก่งที่สุดค่ะ
好厉害，好棒！
นี่เป็นช่วงพักเบรกเหรอคะ
现在是休息吗？
ไม่ก็ รอมีนัดนะคะมีแบบมีแฟนบอกว่าจะโทรมาตอนหกโมงสี่สิบก็เลยแบบ standby ไว้ค่ะ
他说我据说在今天下午有有有，就是爱人要打电话来fan
ได้ยินไหมคะว่า เขาบอกมีแฟน
啊，他说他说有有爱人要托哈，呃就打电话给我，所以我就准备好了。
มีแฟน อย่างนี้คือถ้าหลังหกโมงสี่สิบจะโทรอีกก็โทรได้เลยใช่ไหมคะ
那以后这这个四十分以后我都可以来是吗？
Anytime ค่ะ I'm waiting for your
anytime นะ คะ
什么时候都可以。
call ค่ะ
โอ้ยแต่ว่าจะมีโอกาสว่างรับคุยกับเราไหมเนี่ย
啊，他说有没有时间联系我呀？
อ๋อได้เสมอค่ะ
他说永远都可以联系的。
ได้เสมอเหรอคะนี่แม่ค่ะ
ถ่ายทอดประเทศจีนด้วยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ ถ่ายทอดประเทศจีนแฟนๆชาวจีนดูอยู่เยอะแยะเลยค่ะ
嗯
มีอะไรอยากเซฮายไหมคะ
啊，很多分中国粉丝都在，有什么要说的吗？
Say say hi โอ้โห แฟนคนจีนดูหน้าสี่เหลี่ยมแย่มาก
<laughs> 他说怎么样你？
<laughs> น่ารักอ่ะน่ารักน่ารักไหมน่ารัก
他说你们看到了我的素颜。 <laughs>
แม่วันนี้เป็นวันเอ่อเทศกาลวันไหว้พระจันทร์ด้วยแม่
啊，今天是中秋节。
เดี๋ยวกลับไปจะทานขนมไหว้พระจันทร์ค่ะ
นี่
他说我要去吃月饼，
อ๋อ เดี๋ยวนะ จงชิวเจี๋ยควายเลออ่ะแม่
节快乐
จงชิวเจี๋ยควายเลอ
จงชิวเจี๋ยควายเลอ
อ่า
啊！
แปลว่าเหมือนสุขสันต์วันไหว้พระจันทร์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ嗯
สุขสันต์วันไหว้พระจันทร์ค่ะ อืม
嗯
โอ้ยสงสัยต้องไปฝึกเล่นเทนนิสบ้างแล้วเนี่ย
啊，我们其他说也要去运打一下球，嗯
แล้วแล้ว อันนี้ตกลงตกลงหายหายงอนเชียร์หรือยังคะหายงอนหรือยัง
哦，说你有没有已经不不生我的气了？
หายแล้วค่ะ
哦，已经不生气了。
หายแล้วเหรอะคะแล้วแล้วงอนงอนอะไรคะ
啊，
ก็
งอนอะไร
你为什么要生我的气？
งอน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 เพราะว่าเชียร์แบบไม่คิดถึงอะค่ะ ไม่โทรหา
哦，因为七儿不打电话给我，不想我。
ไม่โทรหาไม่ได้หมายความว่าไม่คิดถึงนะ
七儿说我不打电话给你，不是代表不想念。
คิดถึงตลอดแต่ไม่รู้หรือเปล่า
我一直都想念你，但你可能不知道吧。
แม่หมา
โอ
มุมไหน้ที่หน้าแม่ดีขึ้นบ้างเนี่ย
อะไรนะ
หน้าแบบเยินมากเลยอะ
โอ้เท่มากเลยอะแม่รบกวนแค่นี้แหละเดี๋ยวไปซ้อมเทนนิสต่อใช่ไหม
呃，
ใช
呃，就先到这儿
โอ
่
吧。
้
嗯，
ค่ะอ่ะให้ให้ให้
คุณนา
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ bye bye ชาวจีนแฟนคลับนิดนึงค่ะ
好，和中国粉丝说一下什么话吧。
bye bye ค่ะ
啊，大家再
อืม
Love you นะคะ
见，爱你们。
หมายถึง love แฟนๆชาวจีนหรือ love
สุขภาพแข็งแรง
爱谁？
love คนไหน
Love you ค่ะ
啊，爱星星还是爱中国粉丝？
<laughs>
<laughs> 都爱。
โอเคค่ะเดี๋ยวโทรหาอีกนะรับด้วยนะคะ
啊啊，爱你哦，再打给你。
ค่ะ
โอเคบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
嗯，爱你。
บ๊ายนี้
<laughs>